คิดถึงทะเลกันไหมคะ ถ้าคิดถึงชิลไปไหนจะพาไปเที่ยวพักผ่อน ฟังเสียงคลื่น รับลมทะเลกันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดที่ยาวที่สุด ติดเลียบชายทะเล ที่มีทั้งที่พักบรรยากาศดีแถวหัวหิน ที่พักปราณบุรี ที่พักแถวทับสะแก ที่พักบ้านกรูด และที่พักแถวหาดคลองวาฬ วันนี้เราเลยรวบรวม สิบ ที่พักติดริมทะเลประจวบคีรีขันธ์ บรรยากาศสุดชิลไปฟินได้ทั้งปี อัปเดตใหม่รับปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาให้เพื่อนๆได้เลือกไปเช็คอินกันค่ะ เริ่มด้วยที่พักสุดหรูกับ Rest Detail หัวหิน โรงแรมระดับ ห้า ดาว ที่ตั้งอยู่ในซอยหัวหิน สิบเก้า ติดริมชายหาดหัวหิน บริการห้องพัก เจ็ด รูปแบบ มีทั้งห้องบนตัวอาคารวิวสวน ห้องพูลวิลเลจ ห้องที่มีจากุซซี่ จนถึงห้องแบบพาวิเลียน โดยทุกห้องทุกรูปแบบมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน นอกจากนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกบริเวณรอบๆโรงแรม ไม่ว่าจะเป็นสปา สระว่ายน้ำส่วนกลางขนาดใหญ่ ห้องประชุม และห้องอาหารเลสซีน ครบครันและสะดวกสบาย เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนใกล้กรุงสุดๆค่ะ ถ้าครอบครัวไหนหรือแก๊งไหนอยากหาบ้านเป็นหลังริมทะเล เราจะพาไปพักผ่อนริมทะเลแบบพูลวิลล่า กันที่ Prantara Resort รีสอร์ทติดทะเล มีสระว่ายน้ำ ปิ้งย่างได้ ตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำปราณ ที่พักมีทั้งห้องเดี่ยวและแบบบ้านเป็นหลังพร้อมสระว่ายน้ำริมหาด ซึ่งบ้านพักของที่นี่จะมีทั้งหมด หก หลังด้วยกันค่ะ แบ่งออกเป็น สอง โซน คือบ้านพักโซนติดชายหาด และบ้านพักวิวทะเลที่ต้องเดินข้ามถนนไปยังชายหาด ในส่วนของบรรยากาศโดยรอบก็เงียบสงบและเป็นส่วนตัว เหมาะกับการมาแฮงเอาท์กับเพื่อนหรือครอบครัวสุดๆค่ะ ขยับมาอีกนิด มาพักใกล้ตัวเมืองประจวบกันที่ Joy Hotel ที่พักริมทะเลอ่าวน้อย ที่ออกแบบมาในสไตล์ loft ผสมผสานความ cozy นิดๆ ที่สำคัญบรรยากาศเงียบสงบเป็นส่วนตัว และติดริมทะเลด้วยค่ะ ส่วนห้องพักมีทั้งหมด สิบสอง ห้อง แบ่งเป็น สาม รูปแบบ คือ standard เตียงเดี่ยวและเตียงคู่ Deluxe Double Room และ Triple Room เรียกได้ว่ามาเป็นคู่หรือมาเป็นแก๊งครอบครัวก็สบายค่ะ นอกจากนี้ยังมีซีฟู้ดบาร์บีคิวและเตาปิ้งย่างให้บริการ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากมาพักที่นี่ ก็สามารถไปเช็คอินสถานที่ท่องเที่ยว อย่างถนนคนเดิน เขาช่องกระจก วัดเขาถ้ำ อ่าวมะนาว และสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆใกล้เคียงได้ด้วยค่ะ ถัดมาเราจะพามาเปลี่ยนบรรยากาศมาเช็คอินกันที่ แอท ที Boutique Hotel ที่พักริมหาดคลองวาฬ ที่ตอบโจทย์การมาพักผ่อนสุดๆ เพราะที่นี่เขาให้บริการทั้งหมด เก้าสิบสอง ห้อง แบ่งเป็น สี่ room type ได้แก่ห้อง Deluxe Twin ห้อง Deluxe Family ห้อง Deluxe Sea View และห้อง Sea View Suite ที่มีอ่างจากุซซี่ให้แช่ชมวิวทะเลได้จากระเบียงห้อง นอกจากนี้ภายในโรงแรมยังมีสระว่ายน้ำ ฟิตเนส kids zone และคาเฟ่ รวมถึงมีห้องอาหาร at Tea Terrace ห้องอาหารริมทะเลให้บริการอาหารอร่อยด้วยค่ะ แต่ถ้าใครอยากพาน้องหมาน้องแมวมาเที่ยวทะเล เราแนะนำให้มาพักที่ ซี เอส ซี Villa Resort รีสอร์ทติดทะเลสไตล์โมเดิร์น บรรยากาศเงียบสงบที่ต้อนรับสัตว์เลี้ยง ที่นี่มีบริการห้องพักหลากหลายรูปแบบ เพื่อตอบโจทย์ความสะดวกสบายแก่ผู้เข้าพักทุกกลุ่ม ทั้งห้องพักที่พักได้สองท่าน และห้องพักพูลวิลล่าที่พักได้สูงสุด แปด คน นอกจากนี้ยังมีสระว่ายน้ำส่วนกลาง และเก้าอี้ชายหาดให้นอนอาบแดด ชมวิวทะเลยามเช้าและยามเย็นค่ะ แถมยังมีกิจกรรมพายคายักฟรีด้วยนะ และถ้าใครอยากทานอาหารอร่อยๆ ทางรีสอร์ทก็มีอาหารไทย ตะวันตก และซีฟู้ดให้เราได้สั่งทานกันค่ะ หรือจะปิ้งย่างก็มีเตาให้บริการด้วยจ้า อีกหนึ่งที่พักที่อยู่ไม่ไกลจาก ซี แอนด์ ซี Villa Resort กับ ซี แอนด์ ซี Blue ที่พักสไตล์โมเดิร์นติดทะเลที่เน้นการใช้โทนสีน้ำเงินเป็นหลัก ในส่วนของห้องพักมีทั้งหมด สิบหก ห้อง สอง room type คือ Pool Access และ Beach Front ซึ่งความพิเศษของที่นี่ก็คือห้องพักทุกห้อง สามารถลงสระว่ายน้ำได้จากหลังห้องเลยค่ะ รวมถึงมีกิจกรรมพายคายักฟรีอีกด้วย น่าพักขนาดนี้ไม่มาไม่ได้แล้วนะ แต่ถ้าหากใครกำลังมองหาที่พักติดริมทะเล มีห้องพูลวิลล่าบรรยากาศเป็นส่วนตัว เราขอแนะนำที่ Sunshine Paradise Resort รีสอร์ทน่ารักที่มีห้องพักให้เราเลือกหลากหลายสไตล์ ทั้งห้องพักวิวสวน ห้องพูลวิลล่าวิวสวน และพูลวิลล่าติดทะเลที่มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน นอกจากนี้ยังมีสระว่ายน้ำส่วนกลาง ฟิตเนส โต๊ะพูล บาร์ริมทะเล ห้องอาหารเย็น และกิจกรรมพายคายักให้เราได้พายฟรีด้วยค่ะ แต่ถ้าใครอยากเล่น ซัพบอร์ด ทางรีสอร์ทก็มีบริการค่ะ ราคา สองร้อย บาทเล่นได้ สอง ชั่วโมง สิ่งอำนวยความสะดวกครบ กิจกรรมเยอะแบบนี้ต้องมาพักสักคืนแล้วล่ะค่ะ สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปชิคๆสวยๆ แนะนำให้มาพักที่ Resto Sea Resort รีสอร์ทเปิดใหม่สไตล์บาหลี บรรยากาศเป็นส่วนตัว ติดริมทะเลบ้านกรูดกันเลยค่ะ มีบริการห้องพักทั้งหมด สิบเอ็ด ห้อง มีทั้งห้องจากุซี่และห้องพูลวิลล่า บอกเลยว่าสวยน่าพักมากๆ นอกจากนี้ยังมีห้องอาหาร The Canary Cafe and Restaurant และสระว่ายน้ำส่วนกลางที่ให้เราได้สัมผัสวิวทะเลได้อย่างใกล้ชิดอีกด้วยค่ะ ใครที่มาพักที่นี่ก็อย่าลืมมาถ่ายรูปมุม beanbag หน้าชายหาดกันด้วยนะ น่ารักปุ๊กปิ๊กมากๆเลยล่ะค่ะ ถัดมาก็ยังคงอยู่กับที่พักริมทะเลที่โคโค่พิโนบ้านกรูด ที่พักสไตล์โมเดิร์นริมทะเลบ้านกรูดในราคาสบายกระเป๋า ที่ให้บริการห้องพักทั้งหมด สามสิบเก้า ห้อง ห้า room type ตั้งแต่ Standard Superior Garden Nest Beach Nest และ Seafront Pino บ้านพักติดชายหาดที่สามารถนอนฟังเสียงคลื่นและชมวิวทะเลได้จากภายในห้อง สำหรับใครที่อยากว่ายน้ำ ที่นี่ก็มีสระว่ายน้ำขนาดพอเหมาะ และถ้าใครไม่อยากออกไปทานอาหารข้างนอก ก็สามารถสั่งอาหารทานที่พักได้ค่ะ แต่ต้องสั่งล่วงหน้านะคะ สำหรับที่สุดท้ายเราขอปิดท้ายด้วยบ้านกลางอ่าวบีชรีสอร์ท รีสอร์ทบรรยากาศร่มรื่น ติดทะเลบ้านกรูด สัตว์เลี้ยงเข้าพักได้ ที่ถูกล้อมรอบไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ บริการห้องพักทั้งหมด หนึ่งร้อย ห้องค่ะ ซึ่งมีให้เลือกทั้งแบบ หนึ่ง ห้องนอน สอง ห้องนอน สาม ห้องนอน และ สี่ ห้องนอน สามารถเข้าพักได้ตั้งแต่ สอง คน ไปจนถึง หก คนกันเลยค่ะ และที่สำคัญสิ่งอำนวยความสะดวกภายในรีสอร์ทก็จัดเต็ม เพราะมีสระว่ายน้ำถึง สี่ สระ มีสปาให้นวดผ่อนคลาย มีห้องอาหารและบาร์เครื่องดื่มค็อกเทล ม็อกเทล ให้ผู้เข้าพักได้ดื่มยามเย็น มีจักรยานให้ปั่นชมวิวหาดบ้านกรูด รวมทั้งบริเวณหน้าชายหาดก็มีเปลตาข่าย ให้เราได้ไปนอนชิลรับลมทะเลด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา